มาจ้ะแม่ช่วย
นี่แม่ยังไม่ซื้อตั๋วกลับบ้านอีกเหรอคะ
คุณเคยมีภรรยาที่ไม่กตัญญูต่อแม่สามีไหม
เออคือแม่
เออแม่ครับ แม่จะกลับบ้านเหรอครับ ทำไมผมไม่รู้เรื่องนี้เลยอะ อ้าว เฟิร์ส นี่แกมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็สามีหนูนะสิเขาจะพาแม่มาอยู่ด้วยพอมาอยู่จริงๆนะก็ไม่ทำอะไรเลยใช้เฟ้ยอย่างกระทาส ทะเลาะกันอ่ะเบื่อก็เลยกลับมาหาแม่
อ้าว ขวัญ
คิดถึงแม่จังเลยอ่ะ
เออแม่ว่าเดี๋ยวแม่ไปช่วยพี่ขวัญเขาหน่อยดีกว่า
โอ๊ยแม่คะ
แม่ครับ
นี่อาการปวดเข่าแม่ยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอคะ พี่ก๊อฟ พรุ่งนี้พาแม่ไปหาหมอเลยสิ
คืออาทิตย์นี้พี่ติดงานทั้งอาทิตย์เลยอ่ะ งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวพี่ให้ขวัญเขาพาไปดีกว่าเนาะเออขวัญ
พรุ่งนี้ฉันมีนัดทำผมอะไม่มีเวลาว่างหรอก
เฮ้ยนี่พี่พูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะแม่หนูก็แม่สามีเหมือนกันนะ
นี่ขวัญ นี่มันหมายความว่าไงฮะ เมื่อกี้ก็ทีหนึ่งแล้วเรื่องที่บอกให้แม่พี่กลับบ้านเนี่ยพี่ยังไม่คิดบัญชีกับขวัญเลยนะ แล้วแค่พี่ให้พาแม่ไปโรงพยาบาลเนี่ยเห็นไหมว่าแม่พี่เขาเจ็บเข่าอ่ะทำไมขวัญถึงมีข้ออ้างอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยฮะ ขวัญนี่มัน ลูกสะใภ้ที่อกตัญญูจริงๆ
ฉันเนี่ยนะอกตัญญู พี่เป็นลูกชายแท้ๆอะพี่กตัญญูหรือไง โอ๊ย ก๊อฟคุณมีอะไรหรือเปล่า
พอดีแม่ผมไม่สบายนะ ช่วงบ่ายคุณลางานแล้วพาแม่ไปหาหมอทีนะ
แต่ว่าวันนี้ฉันยุ่งมากๆเลยอะ
วันนี้ผมติดธุระอะไปไม่ได้ คุณเป็นลูกสะใภ้เนี่ยจะกตัญญูต่อแม่สามีหน่อยไม่ได้หรือไง
แต่นี่แม่คุณนะลางานคุณก็ต้องเป็นคนลาเองสิ
เอาแบบนี้แหละผมต้องไปตกปลากับเพื่อนละ แม่ผมรอคุณอยู่ที่บ้านนะ
ก๊อฟฮัลโหล ฮัลโหล โอ้
ขวัญ คุณมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยรีบไปประชุมเร็ว
ค่ะค่ะ วันนั้นพี่บอกกับฉันว่าพี่ลางานไม่ได้เพราะพี่ติดธุระ แต่พี่กลับไปตกปลากับเพื่อนเนี่ยนะ
ก็พี่บอกไปแล้วไงว่าพี่ตกปลาไปคุยธุระไปมันจะ
พี่ก๊อฟพี่เลิกหลอกตัวเองและคนอื่นได้ละ ฉันถามพี่จริงๆเหอะ นอกจากที่พี่สั่งสั่งให้ฉันทำนู่นทำนี่อ่ะพี่เคยดูแลแม่ตัวเองหรือเปล่า
อ้าว ขวัญ นี่ ทำไมคุณใช้แม่เขาทำกับข้าวเนี่ย
เออไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะ คือ วันนี้ขวัญเขาไม่สบาย แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของขวัญด้วยนะ แม่ก็เลยให้ขวัญพักนะจ๊ะ
ไหนของขวัญวันเกิดฉันล่ะคะ
ของขวัญ เออว่ะ คือ วันนี้ผมยุ่งมากเลยอะผมลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย ผมไม่ได้ซื้อมา
ฉันรู้อยู่แล้วนะไม่เป็นไรหรอกช่างมาเถอะค่ะ คุณมาดูนี่สิ
อะไรอะ
ช่วงเนี้ยฉันปวดขามากๆเลยอ่ะ ฉันอยากได้อันนี้สักสองคู่อ่ะ คุณซื้อให้ฉันหน่อยสิฉันจะได้แบบว่า
นี่ คุณยังมีอารมณ์มาเลือกซื้อของอีกเหรอ คุณใช้แม่ผมทำกับข้าวเนี่ยคุณเห็นไหมในครัวมันร้อนแค่ไหนดูแม่ด้วย
แต่นี่ วันเกิดฉันนะคะ งั้นคุณไปทำแทนไหม ฉันกับแม่จะได้พัก
ผมเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว คุณทำเองแล้วกัน ขวัญ แค่พี่ทำงานมาเนี่ย มันก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะ
เหนื่อยงั้นเหรอ แล้วฉันไม่เหนื่อยเหรอ ฉันต้องทำงานแถมยังต้องดูแลแม่แทนพี่อีก งานบ้านฉันก็ต้องทำนู่นทำนี่
ดูแลแทนอ๋อใช้คำว่าทำแทนอย่างนั้นเหรอ หน้าที่ดูแลแม่ผัวเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ลูกสะใภ้อยู่แล้วบอกว่า
พี่ก๊อฟ แต่สุดท้ายเนี่ยแม่ก็เป็นคนคลอดพี่ออกมา หน้าที่ดูแลแม่ก็ต้องเป็นของพี่สิ
เฟิร์ส แต่พี่สะใภ้แกเนี่ยก็เป็นผู้หญิงนะก็อาจจะดูแลแม่ได้ดีกว่าพี่ก็ได้ แต่พี่เนี่ยเป็นผู้ชายอาจจะดูแลแม่ได้ไม่ทั่วถึงก็ได้นะ
ผู้หญิงผู้ชายแล้วมันยังไง ยังไงพี่ก็เป็นลูก
ส่วนเรื่องการกตัญญูอ่ะ มันก็เป็นหน้าที่ของลูก ส่วนของพี่สะใภ้อ่ะ มันก็เกิดจากความรักที่มีต่อสามี ไม่ใช่หน้าที่ของพี่เขาเลยอ่ะแต่เป็นหน้าที่ของเราสองคนที่เป็นลูกอ่ะ เออ แม่
แม่ครับ
ก๊อฟ ขวัญเนี่ย เขาดูแลแม่ดีแล้วก็ช่วยเหลือแม่มาตลอด แกต่างหาก ที่ไม่เคยดูแลแม่เลย แกจะเติมเกลือแทนน้ำตาลเหรอ
เอ้าเกลือเหรอแม่ <laughs> โทษทีแม่ ผมลืมอ่าน
แกไม่ดูเลย
<laughs> อ้าวขวัญ ขวัญกลับมาแล้วเหรอ คือพี่รู้ว่าวันนี้ขวัญทำโอทีอ่ะพี่ก็เลยให้แม่เนี่ยสอนทำกับข้าวให้เราจะได้กลับมากินด้วยกันไง
นี่พี่ทำกับข้าวเองเลยเหรอ
อืมใช่ เออแป๊บนึงนะ รองเท้าเพื่อสุขภาพที่ขวัญอยากได้ไง ต่อไปเนี่ยขวัญต้องดูแลตัวเองนะ แล้วเรื่องครอบครัวเนี่ย เดี๋ยวพี่จะเป็นคนดูแลเอง พี่รักขวัญนะ แล้วผมก็รักแม่ด้วย
ต้องมายุ่งกับฉัน
เอ้าแม่ก็